การที่เรามีค่าใช้จ่ายอยู่บางส่วนเพื่อที่จะหามูลค่าของตัวเองให้เจอเนี่ยนะครับอันนั้นหมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการทำธุรกิจอย่างจริงจังเข้ามาหามูลค่าตัวเองหาราคาของตัวเองให้เจอครับแล้วทุกคนจะมีความสุขมากๆที่ได้จ่ายเงินก้อนเล็กๆเนี่ยเพื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในยิ่งใหญ่ในอนาคต ครับสวัสดีครับผมวิเชฐ ตันติวานิชนะครับเป็นประธานคณะกรรมการของบริษัท พี เอ็ม จี คอร์ปอเรชั่น นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของหลักสูตร VALUE UP ครับ เหมาะกับนักธุรกิจทั่วไปผมคิดว่าทุกคนเนี่ยทำมาหากินอยู่แล้วล่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องการที่จะเติบโตแต่การที่จะเติบโตได้เนี่ยมันมีอยู่สองคำซึ่งผมให้ความสำคัญมากคือคำว่ามูลค่าและราคาการที่เราจะรู้ว่าราคาของสินค้าหรือราคาของบริษัทของเราเป็นเท่าไหร่มันต้องรู้มูลค่าก่อนคนที่ทำธุรกิจก็จำเป็นที่จะต้องรู้ฮะว่าทำธุรกิจมาแล้วเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่แล้วราคาถ้าเกิดจะมีคนมาคุยกับเราแล้วซื้อขายหุ้นกันเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เขาจึงเหมาะกับคนพวกนี้ทั้งหมดเลยที่สนใจเรื่องธุรกิจครับ สิ่งที่จะได้ก็คือว่ามีวิธีตีมูลค่าตัวเองก็คงไม่มีใครมั้งครับที่ตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองแล้วเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ถ้าเกิดมาเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยสามารถที่จะรู้ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จะทำให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีมูลค่าอยู่เท่าไหร่ซึ่งมูลค่าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของตัวทรัพย์สินของบริษัทเกี่ยวกับตัวมูลค่าของมนุษย์ที่อยู่ในนั้นมูลค่าของโน้ตฮาวมูลค่าของลิขสิทธิ์มูลค่าของที่ดินรวมไปถึงมูลค่าของโอกาสในอนาคตซึ่งมันต้องตีออกมาให้ได้ว่ามันเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ครับคือสิ่งที่ผู้เรียนทุกคนเมื่อได้แล้วเนี่ยจะได้วิธีการเหล่านี้ไปแต่มูลค่าที่ได้ออกไปเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่มีอยู่ หกเจ็ด ข้อเนี่ยว่ามันเท่าไหร่กันแน่อันนี้คือสิ่งที่จะได้ไป สิ่งที่คาดหวังเนี่ยนะครับผมคิดว่าควรจะตั้งใจจริงๆถ้าเข้ามาเรียนหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยมาเพื่อรู้จักคนอื่นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ต้องมาเพื่อรู้จักตัวเองต้องมาเพื่อรู้จักมูลค่าของตัวเองและมูลค่านั้นจะนำไปสู่ราคานั่นที่เราเรียกว่าราคาเช่นเราไปเข้าตลาดหลักทรัพย์มันมีราคาอยู่แต่ราคานั้นเนี่ยอาจจะมากกว่ามูลค่าที่แท้จริงก็ได้ที่เราเขียนว่าราคาเนี่ยขายสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงซึ่งทุกคนมุ่งหวังตามนั้นดังนั้นเมื่อมาเพื่อมุ่งหวังที่จะรู้จักตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยเราจะได้รู้จักคนอื่นไปด้วยที่เราเรียกว่า network อันนี้คือสิ่งที่มุ่งหวังได้ครับ